ยังคงอยู่เรื่องของเรื่องราวของคนดนตรีนะครับ คราวนี้เราต้องพูดถึง
ค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีก่อนเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักวงดนตรีที่ชื่อว่าพอส
อืม
แต่ละเพลงเนี่ยฮิตมากร้องตามกันได้ทุกคนนะฮะเดี๋ยววันนี้เราไปดูชมหน้าสมาชิกใหม่ของพวกเขากันครับ
ค่ะ
ก่อนเคยคิดว่ารักต้องอยู่ด้วยกันตลอดเติบโต จึงได้รู้ความจริง หากเคียงชิดใกล้ แต่เธอต้องทิ้งทุก
วงพอสมีสมาชิก 4 คนนะครับก็คือคุณโจ้อมรินทร์นักร้องนำนะครับนอนรเทพมือเบสเอพลกฤษมือกีตาร์และบอลนิรุตมือกลองครับแต่หลังจากที่คุณโจ้นะฮะเสียชีวิตไปเมื่อ 2545 วงพอสก็เหมือนกับเสียหลักไปพักใหญ่ต่างคนเนี่ยก็ต่างแยกย้ายกันไปตอนนี้ครับเขากลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ปล่อยซิงเกิลที่มีชื่อว่ารักอยู่รอบกายซึ่งเป็นเพลงที่โจ้เคยอัดเสียงไว้ก่อนเสียชีวิต
ค่ะ อื
แล้วก็แน่นอนครับว่าตอนนี้ขาดนักร้องนำนะครับเขาก็เลยเฟ้นหานักร้องรุ่นใหม่มาเป็นนักร้องนำแล้ววันก่อนเนี่ยก็เลยจัดโชว์แบบเต็มวงพร้อมกับเปิดตัวนักร้องนำ3คนที่จะมาร่วมงานกับวงพอส
ม ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าขนลุกตรงที่ว่ามี1ใน3ครับที่มาร้องเสียงคล้ายโจ้มาก
เออ
และหน้าตาก็คล้ายเช่นเดียวกัน
จริงๆต้องบอกว่าเสียงร้องของคุณโจ้เนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะ
คนนี้เลยครับ คนนี้เลยครับชื่อเฟ้นประภาพนะฮะเสียงเหมือนไม่พอหน้ายังคล้ายด้วยเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมไปฟังเสียงเขากันครับ
สิ่งที่ตามหา รักฉันมีค่า มากกว่าสิ่งใด
ไม่ค่อยกดดันครับ เพราะว่าผมมาวันนี้ผมรู้สึกผมชอบและผมรักในเสียงเพลงของวงพอสครับ ผมก็เลยอยากจะ มาร้องให้มันเต็มที่ให้มีความสุขมากกว่าครับ
ผมเชื่อว่าในด้าน Quality หรือ skill แล้วอะทั้ง 3 คนนี้จัดที่เป็นนักร้องที่ดีอยู่แล้ว ก็ที่เหลือคือเรื่องของการร่วมงานแล้วก็ performance ซึ่งอาจจะต้องปรับกันด้วยกว่าจะเข้ากัน แล้วก็ อยากให้แฟนๆ ทั้งหมดให้โอกาสนะครับเราให้โอกาสทั้ง 3 คนว่าลองเปิดใจแล้วฟังเจนเรื่องของคุณโจ้ไม่มีใครเขาแทนเขาได้อยู่แล้ว
ซึ่งซิงเกิลรักอยู่รอบกายนะฮะตอนนี้ก็ปล่อยไปที่เรียบร้อยแล้วก็มี MV ออกไปแล้วก็สามารถติดตามกันได้และที่สำคัญในปีนี้ครับเขาจะมีคอนเสิร์ตใหญ่นะฮะครบรอบ
ค่ะ
20 ปีวงพอส
อื
ใครที่เป็นแฟนคลับของวงนี้นะครับสามารถติดตามรายละเอียดได้นะฮะ
ม
NineEntertain ของเราถ้าเกิดมีข่าวคืบหน้ายังไงจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบอย่างแน่นอนครับ
แฟนเพลงต้องดีใจแน่ๆเลยจริงๆเราฟังเพลงเขามานานมากเลยเนอะจนตอนนี้รู้สึกว่ากลายเป็นเพลงอมตะไปแล้วหยิบขึ้นมาร้องหยิบขึ้นมาฟังเมื่อไหร่เนี่ยก็คือแบบอ๋อ
มาก อินอ่ะ <laughs> เป็นเพลงรักอมตะเลยก็ว่าได้นะฮะ
อ๋ออิน อินจริงๆอะ